สวัสดีค่ะ ดูดวงรายเดือนดวงประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดวงคนวันอังคาร งานเงินสุขภาพความรักหรือสิ่งที่ไพ่ยิปซีอยากจะบอกอยากจะแนะนำอยากจะเตือนกับคนวันอังคารในเดือนสิงหาคมนี้ค่ะคำพยากรณ์เป็นการอ่านแบบโดยรวมเราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งสำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์สำหรับคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวหมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามาได้ค่ะสำหรับคนที่เข้ามากันแล้วก็รับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะดวงของคนวันอังคารนะคะสถานการณ์เหตุการณ์โดยภาพรวมนั่นเองค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบ สถานการณ์เหตุการณ์โดยภาพรวมของคนวันอังคารในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะไพ่คิงเหรียญเป็นเจ้าชะตานะคะบ่งบอกในเรื่องของการเงินนะคะคิดวางแผนวางแผนในเรื่องของการเงินธุรกิจกิจการนะคะมักจะเกี่ยวข้องกับตัวเลขบัญชีนะคะหรืออาจจะเกี่ยวข้องกับการลงทุนก็ได้ด้วยแต่ไพ่คิงเหรียญขึ้นมาเป็นเจ้าชะตาก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะคะ The World นะคะอาจจะได้รับข่าวดีจากทางไกลหรือ The World เนี่ยเรียกว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับงานออนไลน์ได้ค้าขายบนโลกออนไลน์ได้ติดต่องานนะคะกับทางไกลได้นะคะเรียกว่าชีพจรลงเท้านะเดินทางขึ้นเหนือลงใต้เดินทางไกลถึงต่างประเทศไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกว่าเดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยด้วยนะคะและ The World เนี่ยให้ในเรื่องของคำว่าโชคลาภด้วยนะหกดาบนะคะเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลนะคะเดินทางไปตามหมู่เกาะนะผู้รวมถึงพวกไพ่หกดาบเนี่ยเรียกว่าที่ผ่านมาปัญหาอุปสรรคก็ค่อนข้างจะเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวแต่ปัจจุบันนี้นะคะดูเหมือนอะไรอะไรจะค่อยๆคลี่คลายผ่านไปนะคะเป็นไปในทิศทางที่ดีแล้วนั่นเองนะคะไพ่พระสังฆราชนะคะเดินทางไปไหนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกว่าจะได้เพื่อนที่ดีได้กัลยาณมิตรที่ดีเข้ามาได้ที่ปรึกษาได้คู่หูได้บัดดี้นะคะหรืออาจจะไปเจอเจอนะคะกับผู้ที่เขามีธรรมะนะคะมีความรู้นะคะ ในเรื่องของพระพุทธศาสนาก็ได้นะคะหรือมีความรู้ในด้านต่างๆนะคะตัวเราเองอาจจะมีโอกาสที่จะได้เรียนรู้หาความรู้สิ่งต่างๆเพิ่มเติมให้กับตัวเองหรือตัวเราอาจจะเป็นผู้ถ่ายทอดวิชาความรู้ให้กับบุคคลอื่นก็ได้ด้วยเช่นกันไพ่พระสังฆราชเนี่ยนะคะเรียกว่าเป็นไพ่ที่ดีนะคะเกี่ยวข้องกับการศึกษานะคะหาความรู้สิ่งต่างๆหนังสือหนังหาตำรับตำราหรือจากโลกออนไลน์ก็ได้ด้วยนะคะเหมือนที่บอกแปดไม้เท้าตกตำแหน่งนะคะเรียกว่างานก็เรียกว่างานเยอะนะคะในเดือนนี้ก็เรียกว่าจะมีในเรื่องของคำว่างานเข้ามานะคะข่าวดีในเรื่องของงานหรือช่องทางโอกาสลู่ทางในเรื่องของงานนั่นเองบางคนอาจจะมีแนวโน้มในเรื่องของคำว่าการขยับขยายธุรกิจกิจการนะคะมองหาอะไรเพิ่มเติมทำอะไรเพิ่มเติมนะตำแหน่งนี้ตำแหน่งบริวารจะเข้ามาเกื้อหนุนสนับสนุนด้วยนะคะหรือถ้ามีเรียกว่าหุ้นส่วนก็เรียกว่าเป็นได้หุ้นส่วนที่ดีนะคะเข้ามาส่งเสริมนะคะในเรื่องของงานเช่นกัน แต่ไพ่แฮงแมนเนี่ยบางสิ่งบางอย่างที่คุณคิดนะคะที่จะทำอาจจะอยู่ในช่วงของการรอนะคะอาจจะยังไม่สามารถที่จะทำได้ในทันท่วงทีนะเพราะแฮงแมนเนี่ยเป็นไพ่ของความทุกข์ความอึดอัดความเครียดนะคะหรือบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการที่แบบรออนุมัติงานจากผู้หลักผู้ใหญ่บางคนรอคอยการเดินทางอยู่หรือเปล่ารอเอกสารวีซ่าหนังสือเดินทางนั่นเองนะคะและไพ่แฮงแมนเนี่ยตำแหน่งบ้านเนาะอาจจะมีในเรื่องของการต่อเติมการซ่อมแซมนะคะ ซ่อมแซมบ้านซ่อมแซมธุรกิจร้านค้านะคะช่วงหน้าบ้านนะคะ เพราะช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของคำว่าฟ้าฝนเข้ามาเนาะบางคนก็อาจจะมีในเรื่องของการทำหลังคานะคะต่อเติมกันศาสตร์นะคะใดๆก็ตามแต่รวมถึงไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกว่าอาจจะคนในบ้านอาจจะเกิดการเจ็บป่วยไม่สบายเกิดขึ้นก็ได้หรืออาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะคะสามดาบนะคะระวังในเรื่องของอารมณ์นิดนึงนะเรียกว่าระวังในเรื่องของอารมณ์เรื่องคำพูดนะคะเพราะว่าคนวันอังคารบางครั้งก็พูดจาตรงห้วนๆห้าวๆเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นอาจจะกลับมาเสียใจกับคำพูดของตัวเองได้นะคะรวมถึงไพ่ใบนี้นะคะเรียกว่าบางอย่างก็กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะกระอักกระอ่วนใจเหมือนกันนะคะก็เรียกว่าน้ำตาตกใน สเตนนะคะอ่าก็เรียกว่ามีคนเข้ามาช่วยเหลือมีคนเข้ามาให้คำปรึกษานะคะให้การสนับสนุนสิ่งต่างๆแต่ไพ่สเตนเนี่ยบางอย่างคุณอาจจะต้องลงไปควบคุมลงไปดูแลลงไปจัดการนะคะงานบางอย่างด้วยตัวเองหรือในเดือนนี้อาจจะมีในเรื่องของคำว่าคอร์สการอบรมเกิดขึ้นนะคอร์สสัมมนาเกิดขึ้นก็ได้ด้วยนะคะเพื่อที่จะเป็นการ เพิ่มความรู้ให้กับตัวคุณนั่นเองนะคะเพราะไพ่พระสังฆราชก็บ่งบอกในเรื่องของการอบรมการประชุมงานสัมมนานะคะสิ่งต่างๆเนาะสามเหรียญนะคะการพูดคุยเจรจาในเรื่องของการเงินนะคะอิทธิพลของสามเหรียญเนี่ยมันจะมีการพูดคุยข้อตกลงสิ่งต่างๆนะคะ กันเกิดขึ้นนะคะมีการต่อรองนู่นนี่นั่นสิ่งต่างๆเข้ามาแต่ก็ไม่ได้ส่งผลเสียนะเมจิกเชียนนะคะได้อิทธิพลของคำว่าผู้รู้นะคะเพราะฉะนั้นในเดือนนี้เป็นเดือนที่คนวันอังคารนะคุณต้องมีในเรื่องของการเรียนรู้การหาความรู้ให้กับตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะอะไรที่เราไม่รู้นะคะสอบถามหาข้อมูลสิ่งต่างๆนะคะเพื่อที่จะมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาตัวเองนั่นเองอย่าหยุดต่อการเรียนรู้นะคะเรียกว่าต้องทันกับเทคโนโลยีทันกับสิ่งต่างๆงานบางอย่างอาจจะเกี่ยวข้องกับงานขนส่งก็ได้นะ The World กับหกดาบนะคะก็เรียกว่าเกี่ยวข้องกับงานขนส่งหรืออาจจะต้องมีในเรื่องของการไปเรียนรู้ในเรื่องของการตลาดงานออนไลน์นะคะหาความรู้เพิ่มเติมให้กับตัวเองนั่นเองการงานเนี่ยนะคะถามว่า ตำแหน่งงานมันมีความเครียดมันมีความอึดอัดเข้ามานะคะซึ่งงานบางอย่างคุณก็เรียกว่า ยังไม่สามารถที่จะ ขยับหรือว่าทำอะไรได้มากนะคะเรียกว่าด้วยอาจจะติดนะคะรอลายเซ็นจากผู้บังคับบัญชารอการอนุมัติงานนะคะจากหัวหน้างานนั่นเองนะคะมันก็เลยทำให้งานบางอย่างเนี่ยหยุดชะงักล่าช้าไปคุณก็ต้องไปมองหาอะไรที่มันพอจะทำได้นะคะในส่วนอื่นก่อนนะคะเพื่อที่ว่า งานที่เรารออยู่เนี่ยนะคะเราจะได้ไม่รู้สึกไปกดดันกับตรงนั้นนะแล้วก็เหมือนที่บอกนะคะเรียกว่า Magician เนาะการเรียนรู้เป็นสิ่งที่สำคัญหรือแม้กระทั่งในเรื่องของคำว่าการเรียนรู้ในเรื่องของภาษานะคะก็สำคัญด้วยเช่นกันบางคนอาจจะมีในเรื่องของการเรียนรู้ในเรื่องของภาษาเพิ่มเติมให้กับตัวเองนะคะบางคนอาจจะแบบเดินทางไปเรียนต่างประเทศเนาะก็อาจจะต้องมีการในเรื่องของการเรียนภาษาเกิดขึ้นก่อนนั่นเองนะคะ ในเดือนนี้นะคะถ้ามีการเซ็นสัญญาเอกสารข้อตกลงใดๆก็อ่านให้ดีเพิ่มความระมัดระวังให้กับตัวเองเอาไว้ก่อนนะจะไปลงนามอะไรใดๆเนาะเรียกว่างานในเดือนนี้ต้องใช้สติปัญญานะคะในการหลบในการหลีกในการพิจารณาในการแก้ไขสิ่งต่างๆนะคะต้องรู้หลบรู้หลีกนะในเดือนนี้จะตรงจะห้วนจะห้าวจะลุยนะคะไม่ได้นะเรียกว่าต้องใจเย็นๆจะทำอะไรอย่าอย่าผลีผลามอย่าใจร้อนนะคะนิ่งได้นิ่งนะคะรุกได้รุกนะคะต้องรู้จักที่จะรุกต้องรู้จักที่จะรับด้วยนะคะเรียกว่าจะสู้แบบบ้าบิ่นไม่ได้นะคะในเดือนนี้เป็นเดือนที่ต้องเก็บรายละเอียดหลายๆอย่างนะคะในเรื่องของงานเนาะเก็บมาคิดมาทบทวนมาแก้ไขมาปรับปรุงนะคะอะไรที่มันยังไม่ดีเราก็ซ่อมแซมกันไปนะคะแก้ไขกันไปอะไรที่มันดีแล้วนะคะก็เพิ่มความรู้ให้กับตัวเองเพื่อที่จะได้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนั่นเองการค้าการขายนะคะเรียกว่า The World เข้ามาประกบตัวนะอิทธิพลของ The World เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับออนไลน์นะคะการสร้างตัวตนในหลายๆแพลตฟอร์มนะคะหรือว่าอาจจะต้องไปเรียนรู้ในเรื่องของการตลาดงานขนส่งเหมือนที่บอกนะคะ ก็เรียกว่าจะเป็นจะทำให้กระตุ้นยอดขายนะคะหรือตำแหน่งลูกค้าเนี่ยคุณอาจจะต้องลงไปดูแลแบบใกล้ชิดดูแลความต้องการของลูกค้าแบบใกล้ชิดนะคะตำแหน่งลูกน้องก็เช่นกันอาจจะมีการให้ความรู้นะคะกับลูกน้องนะคะอาจจะมีคอร์สอบรมขึ้นมานะคะหรือว่าเรียกประชุมพูดคุยกันให้ความรู้สิ่งต่างๆกับลูกน้องนะคะให้มากขึ้นนั่นเองเนาะ เพราะตัวคุณเองเนี่ยตำแหน่งงานก็เรียกว่าถูกกดดันจากผู้บังคับบัญชาด้วยเหมือนกันบางคนอาจจะกังวลในเรื่องของการเรียกว่าในองค์กรอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงแผนงานนะคะหรือว่าอาจจะมีการโยกย้ายนะคะ ในระดับที่สูงกว่านะคะตัวคุณเนาะเช่นโยกย้ายในเรื่องของส่วนหัวหน้า ผู้อำนวยการใดๆนะมันก็เลยทำให้คุณเองเนี่ยอาจจะรู้สึกเครียดไปด้วยกังวลไปด้วยนะคะอย่ากลัวต่อการเปลี่ยนแปลงนะคะเรียกว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นยังคงต้องทำหน้าที่ของตัวเองเนี่ยให้ออกมาดีนะคะและเดี๋ยวทุกๆอย่างมันก็จะค่อยๆคลี่คลายผ่านไปได้ค่ะการเงินก็เช่นกันนะคะมีไพ่คิงเหรียญมีสามเหรียญ Magician อิทธิพลของ Magician เนี่ยการเงินหมดหมดหาได้นะคิงเหรียญนะคะก็เรียกว่าจะมีเงินเข้ามามีคนช่วยเหลือไม้ไพ่พระสังฆราชประกบตัวมีคนช่วยเหลือมีคนอุปถัมภ์นะคะโชคลาภก็มีเข้ามาพอได้ค่าขนมแต่มันมีในเรื่องของคำว่าหนี้สินภาระที่ต้องเคลียร์ที่ต้องจัดการที่ต้องสะสางเพราะ Hanged Man อาจจะเป็นหนี้สินเก่าๆนะคะหรือหนี้สินจากการที่คุณไปช่วยเหลือคนอื่นก็ได้ด้วยนะ ก็เรียกว่าค่อยๆเคลียร์ค่อยๆจัดการไปนะคะมันมีรายได้เข้ามามีรายจ่ายออกไปวางแผนให้ดีนะคะมีระเบียบวินัยในเรื่องของคำว่าการเคลียร์หนี้เคลียร์สินเนาะเรียกว่าหนี้สินมีโอกาสที่จะเบาบางลงได้พยายามอย่าสร้างหนี้เพิ่มนะคะแต่ให้มองหารายได้เพิ่มนะคะอะไรที่มันจะสร้างรายได้เพิ่มให้ไปมองหาตรงนั้นเพื่อที่จะได้มีเงินส่วนส่วนที่มันมากกว่ามาโปะมานะคะมาเคลียร์หนี้นั่นเองนะ ความรักนะคะตำแหน่งความรักไม่ได้เสียตำแหน่งคนรักไม่ได้เสียนะไพ่พระสังฆราชนะคะที่ผ่านมาอาจจะมีการทะเลาะกันนะคะมีความหึงหวงมีความระแวงหรืออาจจะมีความไม่เข้าใจกันแต่ในเดือนนี้หมอฟ้ามองว่าคุณมีคุณมีโอกาสที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันหรือพูดคุยกันนะคะทำความเข้าใจกันมากขึ้นเนาะรักมันก็อาจจะยังมีแนวโน้มของคำว่าอาจจะไปต่อได้นะคะแต่ก็ต้องปรับตัวเข้าหากันไม่ว่าจะเป็นตัวคุณเองหรือว่าเป็นคนรักของคุณนั่นเองนะคะถ้าเมื่อไหร่ที่มีการปรับตัวพูดคุยกันนะคะทุกอย่างมันก็จะผ่านไปแต่บางสิ่งบางอย่างมันก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะเพราะว่าอะไรที่มันอ่าเรียกว่าเข้ามากระทบความรู้สึกจิตใจกันแล้วอ่ะบางครั้งมันก็จะรู้สึกฝังใจนะคะฝังใจคือบางอย่างมันก็เอาออกยากเนาะความเสียใจบางอย่างนะคะ ถามว่าความรักยังไปต่อได้ไหมยังไปต่อได้นะคะแต่ก็เหมือนที่บอกหนักนิดเบาหน่อยบางครั้งก็ต้องรู้จักที่จะอภัยให้กันอ่าไม่ว่าจะเป็นการกล่าวคำขอโทษไม่ว่าจะเป็นเราพูดก่อนหรือเขาพูดก่อนมันไม่ได้สำคัญนะคะแต่เราก็ต้องพยุงกันไปส่วนพวกไพ่แฮงแมนเนี่ยนะเรียกว่าก้ำกลืนฝืนตนก้ำกลืนฝืนทนเหมือนกันกลืนไม่เข้าคายไม่ออกบางคนบางคู่ก็อาจจะอยู่ด้วยกันด้วยด้วยหน้าที่นะคะด้วยความรับผิดชอบบางสิ่งบางอย่างเนาะบางคู่ก็อาจจะเฮ้ยความรักมันอาจจะหมดไปแล้วแต่มันก็ยังมีความผูกพันทางสายใยนะคะบางอย่างที่ยังรู้สึกมีความเป็นห่วงเป็นใยยังมีการดูแลเกื้อหนุนกันอยู่นะคะ หรือบางคู่เนี่ยอาจจะอยู่ห่างไกลกันนะคะก็พยายามหาเวลาให้กันบ้างนะคะอย่างน้อยก็เรียกว่าถามไถ่ดูแลความรู้สึกเล็กๆน้อยๆอย่าขาดการติดต่อการสื่อสารซึ่งกันและกันนะคะส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณค่อนข้างจะมีเสน่ห์นะเมจิกเชียนเห็นไหมนะคะมีเสน่ห์นะคะเรียกว่ามีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามกับคนรอบข้างมีคนเข้ามาคุยเยอะนะคนวันอังคารในเดือนนี้มีคนเข้ามาคุยกับคนนี้กับคุณเนี่ยค่อนข้างจะหลากหลายไม่ว่าจะเป็นคนใกล้คนไกลคนเก่านะคะคนเก่าที่เคยคุยอาจจะมีโอกาสที่จะได้กลับมาเจอเจอกันโดยบังเอิญนะคะแล้วอาจจะมีโอกาสที่จะได้ทักทายกันพูดคุยกันแต่ถามว่าความสัมพันธ์นะคะไม่ว่าจะเป็นคนเก่าคนใหม่คนใกล้คนไกลที่เข้ามาถามว่ามันจะชัดเจนไหมมันก็ยังไม่ได้มีอะไรที่ชัดเจนนะเพราะตัวคุณเองเนี่ยนะคะในเดือนนี้คุณคุณอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญในเรื่องของความรักเท่าที่ควรนะคะเรียกว่าไม่ได้วิ่งตามหาความรักมันเหนื่อยละนะที่ผ่านมาก็เรียกว่าเจ็บหนักเหมือนเหมือนกันในเรื่องของความรักมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นโสดคุณก็อาจจะมีความสุขมากกว่านะคะเพราะว่าพอคุณเป็นโสดปุ๊บคุณได้รับความสนใจจากคนรอบข้าง นะคะ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณคุณเป็นโสดคุณก็ไม่ได้เหงาเนาะเพราะฉะนั้นถามว่าถ้ามีคนเข้ามาคุยก็ยังอาจจะอยู่ในช่วงของการดูใจกันหรือว่าคุยไว้เผื่อเลือกคบไว้เผื่อเลือกมากกว่าอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนกับใครเลยทีเดียวนะคะสำหรับคนวันอังคารสุขภาพนะคะสุขภาพในเดือนนี้จะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจเจ็บคอไอ นะคะ หรือบางคนเนี่ยนะคะอาจจะเป็นภูมิแพ้เนาะเป็นภูมิแพ้นะคะเป็นไข้นะคะเป็นหวัดไอจามไม่สบายบางคนจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกหลังด้วยนะปวดหลังนะคะดื่มน้ำทานน้ำเยอะๆนะเพราะบางคนก็สุ่มเสี่ยงที่จะเป็นเขาเรียกว่ากรวยไตอักเสบกระเพาะปัสสาวะอักเสบด้วยนะคะคุณผู้หญิงจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับช่องคลอดมดลูกปวดท้องปวดประจำเดือนเป็นตกขาวเป็นฤดูขาว ใครที่ชอบเสี่ยงโชคบวกลบให้ดีด้วยนะเดี๋ยวมันจะเฉียดไปเฉียดมา อ่าตัวเลขนะคะตัวเลขจากทะเบียนรถตัวเลขจากเอกสารหรืออ่าตัวเลขจากการเสี่ยงเซียมซีจะให้โชคนะคะ หรือบางคนในเดือนนี้การเงินนะอาจจะหมดไปกับการทำบุญก็ได้ด้วยเห็นไหมนะมีในเรื่องของการทำบุญเข้ามาหรือหมดไปกับหนังสือหนังหาตำรับตำรานะคะหมดไปกับการลงทะเบียนอบรมนะคะหาความรู้บางคนก็อาจจะหมดไปกับค่าอยู่ค่ายาไม่ว่าจะเป็นของตัวเองหรือว่าคนในครอบครัวนั่นเองนะคะ คน คนวันอังคารในเดือนนี้นะถ้าจะทำบุญนะคะทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการให้การปล่อยเนาะไม่ว่าจะเป็นการปล่อยปลานะคะการปล่อยกุ้งหอยปูปลาสัตว์เล็กสัตว์น้อยปล่อยนกนะคะหรือว่าไถ่ชีวิตโคกระบือนะคะอันนี้ก็จะเป็นการเสริมดวงให้กับคนวันอังคารหรือถ้าจะทำบุญที่เกี่ยวข้องกับยูกยารักษาโรคก็ได้นะหรือจะทำบุญอ่ากับโรงพยาบาลก็ได้นะคะเออเรียกว่าทำบุญกับโรงพยาบาลอ่าทำบุญกับ โรงพยาบาลสงฆ์โรงพยาบาลทหารผ่านศึกนะอันนี้ได้หมดเลยนะคะทำบุญที่เกี่ยวข้องกับเตียงผู้ป่วยก็ได้นะหรือว่าถังออกซิเจนอันนี้ก็ได้นะคะอะไรที่เกี่ยวข้องกับผู้ป่วยจะเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับยูกยารักษาโรคได้หมดนะคะจะเป็นการเสริมดวงให้กับคนวันอังคาร แล้วคนวันอังคารนะคะ ใครที่เคยพูดจากับคุณพ่อคุณแม่ไม่ดีทำให้คุณพ่อคุณแม่เสียใจอย่าลืมขอขมากรรมกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะ นะคะอย่าลืมขอขมากรรมกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยถ้าจะขอพรนะคะไพ่พระสังฆราชพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ได้นะคะสิ่งที่เรามีความเคารพมีความศรัทธานะคะหรือสเตนเนี่ยนะคะก็ จะเกี่ยวข้องกับ พระแม่ทุรคานะคะ จะเป็นการเสริมดวงให้กับ คนวันอังคารนะคะ เลขหน้าไพ่ มีเลขห้า มีเลขสอง มีเลขหนึ่ง และเลขแปดนะคะอ่ะเรามาดูนะว่าไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันอังคารบ้างในเดือนนี้ค่ะ เธอไม่จำเป็นต้องเหมือนคนอื่นเลย เธอสมบูรณ์แบบในแบบที่เธอเป็นอยู่แล้วนะคะ และเร็วๆนี้เธอจะได้คำตอบในเรื่องที่เธอสงสัยนะคะ บางคนอาจจะมีเรื่องราวบางอย่างสงสัยไม่เคลียร์ไม่ชัดเจนนะคะ เรียกว่าในเดือนนี้คุณจะได้คำตอบนั้นอย่างแน่นอนค่ะ จะทำอะไรนะคะ เลิกผัดวันประกันพรุ่งได้แล้วนะคะ คิดแล้วลงมือทำเลยนะ บางคนอาจจะกำลังคิดในเรื่องของการเรียนรู้นะคะ หาความรู้สิ่งต่างๆ แต่เอ๊ะรอก่อนนะคะ เมื่อนั้นเมื่อนี่ไม่ต้องผัดวันประกันพรุ่งนะคะ คิดแล้วลงมือทำนะ เรียกว่าถ้าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ได้ผิดนะคะ ไม่ได้เบียดเบียน ไม่ได้เอารัดเอาเปรียบใครนะคะ สามารถที่จะลงมือทำได้เลย รวมถึงคนวันอังคารใครที่ตกงานว่างงานในเดือนนี้นะ ออกไปสมัครงานหลายๆที่นะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้งานนะ แต่ถ้าอยู่นิ่งๆ อยู่เฉยๆนะคะ ก็อาจจะยังไม่ได้งานนั่นเองนะคะ ก็จบลงแล้วสำหรับการอ่านดวงของคนวันอังคารในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ